สวัสดีครับผมวันนี้คลิปนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่สี่อย่างนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยหาจุดเข้าเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วผมก็จะมีทั้งทฤษฎีและปฏิบัติให้ดูนะครับว่าทั้งสี่อย่างเนี่ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่าโอเคนะครับไปดูกันเลยเลยนะครับผม มาครับก็มาดูลักษณะของกราฟกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะหาจุดเข้าเนี่ยเรามาดูลักษณะของกราฟก่อนเนาะ โอเคมาดูลักษณะของกราฟกันเลยนะครับตอนนี้นะครับคู่เงิน ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับเป็นเทรนลงนะครับ ถ้าให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ย เดาว่ามันเป็นเทรนลงเนี่ยถ้ามันลงมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยพี่ๆก็จะกดขึ้นถูกไหมครับเพราะว่าเฮ้ยมันลงมาเยอะแล้วอ่ะ เราก็กดขึ้นไปแล้วกันนะครับซึ่งก็ได้นะครับก็ไม่ผิดนะครับแต่เราก็มาจะดูลักษณะกราฟที่ตีขาดกันนะครับว่า เราจะหาจุดเข้าตรงไหนนะครับอ่ะซึ่งตอนนี้เป็นเทรนลงนะครับสังเกตว่าเป็นเทรนลงเนี่ยแล้วมันก็จะมีการพักตัวถูกไหมครับ อ่ะมาดูตรงล่าสุดนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะเวลามันลงมาแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการพักตัวนะครับโดยปัจจัยนี่นี่นี่นะครับข้อถัดไปนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูคนลักษณะของกราฟก่อนก็จะมีลักษณะเทรนลงนะครับก็จะเป็นลักษณะเทรนขึ้นนะครับ อ่าเทรนขึ้นเนี่ยมันก็จะมันก็จะวิ่งแบบขึ้นไปแล้วก็พักตัวขึ้นไปแล้วก็พักตัวขึ้นไปแล้วก็ขึ้นแรงเลยแล้วมันก็มีการพักตัวนะครับอ่าซึ่งถ้าเรามองอย่างเงี้ยเราก็จะอาจจะทำกำไรได้ละว่าเฮ้ย ตอนนี้มันขึ้นมาสูงละมันอาจจะพักตัวได้แต่จะพักตัวยังไงเราก็จะอาจหาอาจจะหาฟีโบอาจจะหาลักษณะของแท่งเทียนอะไรก็ว่ากันไปเนาะโอเคสำหรับข้อแรกนะครับดูลักษณะของกราฟให้ออกก่อนนะครับว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ อย่างเช่นลักษณะ sideway ขาลง sideway ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเล่นยังไงนะครับอ่า นี่นะครับ sideway เนาะ ก็เล่นได้หลายแบบ นะครับวิ่ง sideway อย่างนี้ก็เล่นได้นะครับเราก็ต้องตีให้ออกก่อนว่าเป็นลักษณะไหน แล้วก็ไปข้อต่อไปกันเลยครับ มามาต่อข้อสองกันเลยครับก็ข้อสองนะครับก็คล้ายๆกับลักษณะเมื่อกี้นะครับก็คือข้อแรก ลักษณะของกราฟนะครับแต่ข้อสองเนี่ยก็คือเราก็จะบวกดูแท่งเทียนด้วยนะครับ อ่าลักษณะของกราฟนะครับตอนแรกเนี่ยที่เรามองกัน ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ เป็นเทรนลงนะครับแล้วก็พักตัวลงแล้วก็พักตัวลงแล้วก็พักตัวนะครับ ถ้าเราซูมมาใกล้เนี่ยมันก็จะเห็นชัดนะครับลงพักตัวลงพักตัวลงพักตัวนะครับ มามาดูตรงนี้นะครับเห็นชัดเจนที่สุด เนาะ ผมขออนุญาตวาดตรงหน้าจอนะครับ มา นี่นะครับ เมื่อมันลงมาแล้วเนี่ย มันลงมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วมันก็พักตัวขึ้นไปตรงนี้ แล้วมันก็ลงมานะครับ เมื่อมันลงมาตรงเนี้ย เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะกลับตัวขึ้นไปนะครับ อ่า ตามข้อสองเลยก็คือดูแท่งเทียนนะครับ นี่ แท่งเทียนนี้ก็คงคุ้นๆกันนะครับ ถ้าไม่คุ้นเนี่ย เราอาจจะใช้ เขาเรียกว่าใช้ประสบการณ์ก็ได้ ก็คือมันลงมาแล้วเนี่ย แท่งแดงมันลงมาใช่ไหมครับ สังเกตจากไส้นะ ไส้ก็คือมันเคยลงมาถูกไหมครับ พอมันเคยลงมาแล้วเนี่ย แล้วมันกลับขึ้นไปเนี่ย อ่า ทุกคนคิดว่าอะไร ก็คือว่ามันเจอแรงซื้อขึ้นมานั่นเอง อ่า มันก็เลยกลับปื๊ดขึ้นไปอย่างนี้ พอมันกลับขึ้นไปปุ๊บ โอเค เมื่อกราฟมันมีแรงซื้อเข้ามาแล้วเนี่ย ในแท่งเทียนแท่งเนี้ย เราก็มองได้หลายๆอย่างว่า เอ้ย มันกำลังจะกลับตัวแล้วนะ มีแรงซื้อขึ้นมาแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็อาจจะพิจารณาจากจุดจุดนี้ได้ว่า อ๋อ มันกำลังจะกลับตัวละ อ๋อ มันกำลังจะพักตัวละ กราฟมันลงมาเยอะละ มันกำลังจะพักตัวขึ้นไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อาจจะดูแท่งถัดไปก็ได้ โอ้ นี่ แท่งเขียว อุ้ย ขออภัยครับ กลับก่อน อ่ะ แท่งเขียวแท่งนี้ใหญ่ก็ดี ใหญ่มาก แปลว่าโอเค แรงซื้อมาเต็มนะครับ แท่งนี้อีก โอ้ มีไส้ด้านล่าง แปลว่า แรงขายเนี่ย พยายามที่จะดันตัวลงมา แต่ไม่ชนะแรงซื้อนะครับ ก็เลยมีไส้ด้านล่างเหมือนลักษณะคอนั่นเองเนาะ โอเคเนี่ย ข้อสองนี่ก็สามารถสรุปได้หลายๆอย่างนะครับว่า อืม เราก็จะหาจุดเข้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปดูข้อถัดไปได้เลยนะครับว่ามันจะหาจุดเข้าง่ายกว่านี้แน่นอนนะครับผม ไปดูกัน มา มาต่อกันครับ ข้อหนึ่งข้อสอง ทำให้เราหาจุดเข้าได้ง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมครับ มาดูข้อสามกันครับ โอเค มา เริ่ม ข้อสามเนี่ยก็คือสังเกตเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ ขอต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ ซึ่งเรามีทฤษฎีแล้ว เราก็ต้องไปปฏิบัติด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะก็จะเทรดให้ดูเลยนะครับ เป็นถูกผิดยังไงก็จะทำให้ดูได้เลยนะครับ มาขอต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันดูสวยมาก <laughs> ก็สวยจริงๆแหละครับเนาะ มา อ่า ผมขอวาดก่อน เมื่อกี้เราดูลักษณะกราฟแล้วนะ กราฟมันเป็นลักษณะที่มันลงมานะครับ มันก็พักตัวขึ้นไปใช่ไหม แล้วมันก็ลงมา แล้วมันก็กลับพักตัวขึ้นไปใช่ไหมครับ อ่า นี่เราดูลักษณะกราฟละข้อแรก อืม มาร์กอยู่ไหนเนี่ย ไม่มีนะครับก่อน ต่อไปนะครับ เราก็มาดูข้อสองก็คือที่เราดูเมื่อกี้ก็คือแท่งเทียนนะครับ ว่าแท่งเทียนตรงนี้มันเกิดการมีแรงซื้อขึ้นมาแล้วมันก็จะกำลังจะกลับตัวขึ้นไปอย่างนี้เราก็จะหาจุดเข้าได้ง่ายขึ้นถูกไหมครับ ต่อไปนะครับก็คือการดูเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เพื่อจุดเข้าที่ง่ายกว่านะครับ มา เมื่อเราดูตรงนี้แล้วว่าเอ้ย อ๋อ มันกำลังจะกลับตัวนี่ แล้วเส้นตรงนี้นะครับ อาจจะพีค พีค พีคเลยนะครับ นี่ เส้นหักนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่ม กลุ่มคลาสเรียนของผมเนี่ย ก็จะเขียนว่า อ๋อ เส้นหักนะ เส้นหักก็เหมือนกับว่ามัน มันกลับตัวขั้นรุนแรงอะครับ ก็เหมือนกับว่า เฮ้ย อยู่ดีๆ ก็คือเหมือนกับเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ตามกราฟไม่ทันนะครับ อยู่ดีกราฟก็กลับตัวแล้วเส้น เอ ส เอ็ม เอ ห้า ก็แบบกระทันหันนะครับ คำนวณกระทันหันแบบปึ๊บขึ้นนี้เลย ก็เป็นการที่เราสามารถกดคอขึ้นไปได้นะครับ ในจังหวะนี้ แต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ย เราก็ต้องดูครบให้สามสิ่งนะครับ ก็คือดูลักษณะของกราฟว่ากราฟมันก็ลงพักตัวลงพักตัวลงพักตัว แต่อันนี้มันก็พักตัวขึ้นไปแล้วบวกกับแท่งเทียนที่บ่งบอกว่าจะกลับขึ้น แล้วก็บวกกับเส้น เอส เอ็ม อาร์ ห้า ที่กำลังจะหักขึ้นไปอย่างนี้ เมื่อมันหักขึ้นไปแล้วเนี่ย เราก็มองง่ายแล้วเห็นไหมครับว่าเฮ้ยมันหักละ เราก็จะสามารถหาจังหวะที่เราจะกดคอได้ในบริเวณตรงนี้นะครับ นี่ ในบริเวณนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ผมจะให้มองชัดอีกหน่อยนะครับ ผมก็จะหากราฟถัดไปก่อนนะครับ อ่า อันนี้เทรนขึ้นเนาะ เทรนขึ้น เมื่อมันขึ้นมาแล้วเนี่ย เราสังเกตว่ามันก็ต้องพักตัวถูกไหมครับ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ขึ้นนะครับ พักตัวนะครับ ตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็พักตัว อ่า ลักษณะแรกเราดูแล้ว โอเค ลักษณะกราฟก็คือขึ้นแล้วก็พักตัว ลักษณะที่สอง ดูแท่งเทียนนะครับ เอ๊ะ แท่งเทียนตรงนี้ นี่นะครับ แท่งเทียนตรงเนี้ย มันเกิดการที่มันขึ้นไปแล้วเนี่ย แล้วมันเจอแรงขายเทลงมา แปลว่ามันกำลังจะเกิดการที่กราฟกำลังจะกลับตัวนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยชัวร์นะครับ แต่เรามาดูเส้น เอส เอ ห้า กัน เพราะว่าข้อนี้เป็นข้อของ เอส เอ ห้า ใช่ไหมครับ นี่ มันหาเส้น เอส เอ ห้า แล้ว บวกกับเส้น เอส เอ ห้า เนี่ยกำลังจะทื่ออย่างเงี้ย ถ้าเราจะกดขึ้นเราต้องรอให้ เอส เอ ห้า โค้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะกดลงเราก็ต้องรอให้ เอส เอ ห้า โค้งลงสวยๆอย่างนี้ ถูกไหมครับ อ่ะ ตอนนี้เส้น เอส เอ ห้า เป็นทื่ออย่างนี้ แล้วกราฟอยู่ด้านบนเนี้ย แล้วมันก็กำลังจะลงเนี้ย แปลว่ามันกำลังจะกลับตัวนะครับ อ่ะ เมื่อเรามีสามข้อนี้แล้วเนี่ย ดูลักษณะของกราฟ ดูแท่งเทียน แล้วก็สังเกตเส้น เอ วี ห้า เนี่ย รู้สึกว่าเราก็จะหาจุดเข้าง่ายขึ้นนะครับ โอเค ตามนี้เนาะ ต่อไปนะครับ มีข้อหนึ่ง ครับผมแนวรับแนวต้านนะครับ ข้อที่สี่ ผมก็จะขอพูดข้อนี้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นข้อแถมเลยก็ได้ เพราะว่าแรกๆแล้วเนี่ย เราก็จะฝึก เอส เอ็ม เอ ห้า โดยการใช้แนวรับแนวต้านดูว่าแนวรับเนี่ยรอเส้นโค้งถึงเลยกดคอใช่ไหม แนวต้านรอเส้นโค้งลงเราจะกดพุทประมาณนี้ แต่ที่ผมไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการหาจุดเข้าเทรดอะไร เพราะว่า หลายๆคนที่ฝึกมาแล้วเนี่ยอาจจะมองแนวรับแนวต้านในแบบไม่ต้องตีเส้นก็ได้ แต่ที่ผมแถมมาเนี่ยอาจจะเป็นมือใหม่อาจจะเห็นคลิปนี้ก็อาจจะยกแนวรับแนวต้านเนี่ยเป็นข้อหนึ่งหรือข้อสำคัญเลยนะครับ ผมให้อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าแนวรับแนวต้านสำคัญพอสมควรนะครับ อ่ะมาดูตรงนี้ กราฟตรงนี้นะครับ นี่ เราหาแล้วเนี่ยว่าเป็นแนวรับแนวต้านตรงนี้นะครับ อ่า นี่ แต่ที่มันไม่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเส้นกิจนะครับ ผมก็จะอธิบายไปนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้มันเป็นเส้นกิจด้วยนะครับ ถ้าสังเกตดูเนาะ ผมจะตีตรงเส้นกิจด้วย นี่เส้นกิจนี่นะครับ ผมจะเรียกตัวนี้ว่าโซนแนวรับแนวต้าน ซึ่งถ้าผมเห็นเส้นกิจแล้วเนี่ย ผมก็จะไม่ตีเส้นนะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย แนะนำว่าให้ตีเส้นก่อน อ่ะ นี่จุดสัมผัสอยู่แถวๆนี้นะครับ ซึ่งผมเรียกว่าเป็นโซนนะครับ พอเป็นโซนแล้วเนี่ย มาเริ่มกระบวนการกันเลย อ่า ผมจะเรียงใหม่ หนึ่ง มองแนวรับแนวต้านก่อน โอเค มีแนวรับแนวต้านละ เป็นแนวรับ สอง ลักษณะของกราฟก็คือเป็นยังไง อ๋อ เป็นลงพักตัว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 ลงอย่างนี้ ต่อไปดูอะไรดูลักษณะของ ดูแท่งเทียน เออแท่งเทียน ดูแท่งเทียนว่า อ๋อ แท่งเนี้ย มันลงมาแล้วมันเจอแรงซื้อขึ้นไป โอเค แปลว่ามันมีแรงซื้อเข้ามากระทำ ต่อไปดูเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า อ๋อ เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า กำลังจะโค้งขึ้น โอเค ตามนั้นเราได้ ต่อไปเราก็หาจุดเข้าที่เหมาะสม ก็คือจังหวะที่ใกล้เส้นนั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับข้อสี่นี้ ถ้าคนฝึกเยอะๆแล้วเนี่ย อาจจะไม่ค่อย ตีเส้นส่วนมากเท่าไหร่ สำหรับคนที่เล่น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ หรือสำหรับผมก็ไม่รู้ ผมจะไม่ค่อยตี ผมก็จะมองมองกราฟ อ๋อ ตรงนี้แนวรับนะ ผมก็จะจำไว้ในสมองละ ก็จะไม่ค่อยมีเส้นเท่าไหร่ เล่นในโทรศัพท์อะไรก็อาจจะง่ายขึ้นนะครับ โอเค ไปดูกราฟจริงกันได้เลยนะครับ เป็นเวลาที่รอคอยกันละ มา พร้อม มา มาเริ่มในการเทรด กราฟจริงกันได้เลยนะครับ เมื่อกี้ทฤษฎีไปละ ตอนนี้ปฏิบัติบ้างนะครับ ผมอาจจะเริ่มที่สามเหรียญนะครับ เพราะว่า เรามีสามสิบเหรียญ เราจะเล่นสามเหรียญนะครับ มา ผมก็จะเล่นประมาณ สองถึงสาม ไม้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้คือแบบเป็นช่วงเที่ยงแล้วคู่เงินก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ ซึ่ง ผมก็อยากเทรดให้ทุกคนได้เห็นว่า เออ ตรงเนี้ยมันก็ทำได้จริงๆนะ เราก็มองสี่ข้ออะไรอย่างเงี้ย อ่า ที่ตรงนี้ชัด เริ่มชัดนะ อ่า ตรงนี้มีแนวต้านนะครับ ตรงนี้เทรน ตอนนี้มันเกิดรูปแบบ เขาเรียกว่าแรงซื้อเนี่ย เอ้ย แรงขายเนี่ยเข้ามากระทำ ผมรอ เอส เอ ห้า กำลังจะโค้ง อ่า ผมกดลงได้เลย ผมมั่นใจว่ามันจะลงนะครับ เพราะว่าเส้น เอ ห้า เนี่ยกำลังจะโค้งละ แล้วบวกกับตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับแนวต้านด้วย หรือเป็นโซนก็ได้นะครับ เราก็มองงี้ก็ได้ คาดว่าจะลงนะครับผม เพราะว่า มันน่าจะลงแล้วแหละ แต่ข้อเสียของเราก็คือตรงนี้มันเป็นเทรนขึ้นนะครับ เมื่อกี้เราไม่ได้ดูลักษณะของกราฟนี่หว่า อ๋อ อันนี้เราเกือบเปิดกราฟใหม่แล้วเปล่า โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แต่ลักษณะของกราฟเนี่ยมันขึ้นแล้วก็พักตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะขึ้นมาแล้วก็พักตัวก็ได้ นะครับ แล้วบวกกับ เอส เอ ห้า เนี่ยกำลังจะโค้งลง เราก็ใส่ไปเลยนะครับ เราก็ไม่ได้ดูอะไรมาก เห็นไหมครับว่าถ้าเราเทรดเยอะๆเนี่ยเราก็จะมีประสบการณ์ที่ เยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เสียวๆนิดนึง <laughs> ตามภาษาที่ เทรดแต่ใช้ประสบการณ์นะครับ โอเค นี่นะครับ อ่ะ ผมจะตีอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือโซนนะครับ เป็นโซนที่ผมตีขึ้นมานะครับ พอเป็นโซนแล้วเนี่ย เราเส้น เอส เอ ห้า เนี่ย ก็กำลังจะหักจะลง อย่างที่ผมเมื่อกี้นะ ย้อนกลับมาดูได้ เส้น เอ ห้า กำลังจะลงแล้ว ผมก็เลยคิดว่า อ๋อ มันกำลังจะลงแล้ว ผมก็เลยจะกดพุทลงมา โอเค ก็มีกี่อย่างละ ลักษณะของกราฟ ลืม ลักษณะกราฟขึ้นพักตัวขึ้นพักตัว สอง ลักษณะของแท่งเทียน อ๋อ แท่งนี้มันเจอ มันเกิดการโดจิอะ อย่างที่พี่คอปเตอร์ได้กล่าวไว้นะครับว่า มันเกิดการโดจิ หรือเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน price action นะครับ ก็คือเหมือนเหมือนโดจิ ลงขึ้นมาถึงปุ๊บเจอโดจิ แปลว่ามันกำลังจะสิ้นสุดเทรนอะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วบวกกับเส้น เอ ห้า กำลังจะลงด้วย โอ้โห เป็นจังหวะที่เข้ามาแล้ว รู้สึกเข้าตานะครับ ต่อไป ไปต่อกันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่คู่เงิน ผมก็รู้สึกค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากเลยนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ มีเพียงสี่คู่เงินที่เราจะเล่น ส่วนดิจิตอลนี่ผม ก็พอๆกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเลยพอสมควรนะครับ ตรงนี้ ลักษณะของกราฟนี่ผมเป็นเทรนลงใช่ไหม แล้วพอมันขึ้นมาแล้วเนี่ย ตรงนี้มันเป็นโซนนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นโซนเนี่ย ผมว่าจะกดพุทลงมานะครับ แล้วบวกกับตรงนี้หางเส้นด้วย ตรงนี้มีแรงขายมากระทำนะครับ ผมก็จะกดพุทตรงนี้เลย นะครับ โอเค มารอดูกันนะครับ อืม ตรงนี้ คาดว่าจะลง ตรงนี้เป็นโซน ผมอาจจะเทรดเพียงสองไม้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคู่เงินน้อย สองรู้สึกว่า คลิปจะนานเกินไปครับ มันจะ ไอ้ก็เรียกว่ามันจะทำให้ผู้ชมเบื่อนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตาม รับชมต่อไปได้นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง สิบแปด สิบเจ็ด หก ห้า ก็ฝากช่องทางการติดตามนะครับ ก็มีเพจนะครับ Number nine Option แล้วก็เป็น ทาง YouTube Number nine Option นี่เลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจโดยการกด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ